การผูกโบดำ ที่วิทยุ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือจะเป็นสัญลักษณ์อื่นใดและทราบว่าวันนี้ก็จะมีการถอนตัว ผมไม่ได้คิดเลยนะครับว่า เขาจะเป็นตำรวจหรือไม่เป็นจะทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดีขึ้น ผมยังสงสัยว่า ใครต้นคิดไม่มีอะไรทำเลย ไม่ใช่ว่ามีอำนาจแล้วจะทำอะไรได้ทุกอย่าง แน่จริงอย่าถอนตัวดิ แน่จริงนะครับตั้งไปเลย ถ้าคิดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันแย่ถึงขนาดที่ว่า ขาดคนมีความรู้ความสามารถด้านการประสานงานกับต่างประเทศ บุคลากรหลายแสนคนนั้นไม่มีใครมีน้ำหน้ามีศักยภาพสักคนเดียว ที่เขาจะยุบสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เขาไม่ให้มียศที่เขาต้องการปฏิรูปตำรวจไอ้เพราะพฤติการไม่เข้าท่าแบบนี้ไม่ใช่ ก็เพิ่งถอดนี่นะครับ พันตำรวจโท โดยไม่มีพระบรมราชโองการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ และกำลังจะเดินดำเนินการของพระราชทานยศถ้ารับเข้าไปตามขั้นตอนนี้ พฤติการเนี่ยมันสวนทางสวนความรู้สึก ถ้าคิดว่าอำนาจสามารถทำได้ทุกอย่างจริง ทำสิครับ ไม่ต้องถอนตัว เอากันไปสิครับ อยากจะทำอะไรก็เชิญ ถอนทำไม นี่ไงครับ เหตุการณ์เนี่ยนะครับในแต่ละประเทศ ที่มันเป็นปัญหาเพราะการทายท้า ความรู้สึกของประชาชน